ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กระผมนายฐิตินันท์แสงนาคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งขอนแก่นตัวแทนคนเมืองพรรคภูมิใจไทยครับท่าน ท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องหารือท่านประธานเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เจ้าหน้าที่ขอภาพด้วยครับ ครับท่านประธานครับถนนเรื่องเรื่องเมืองนะครับเป็นถนนสำคัญที่สุดของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นถนนมิตรภาพ ตัดกับถนนหมายเลขสองสามศูนย์หรือทางเลี่ยงเมืองไม่ทราบว่าภาพขึ้นทันไหมครับ บริเวณจุดตัดตรงนี้นะครับอยู่ใกล้บขสสามขอนแก่น ดังนั้น รถที่มาจากตัวเมืองขอนแก่นเนี่ยจะสามารถเลี้ยวซ้ายออกไปทางตะวันออกเนี่ยไม่สามารถเลี้ยวซ้ายออกไปได้ครับเนื่องจากว่า ไม่มีทางต่างระดับกลับไปขอภาพที่สองที่สามเลยครับ ที่เห็นภาพที่ภาพที่สองนี่คือนี่ของจริงครับที่ปัจจุบันนี้ขอภาพต่อไปครับ ภาพที่สามเนี่ยเป็นภาพที่ทางกรมทางหลวงนะครับได้ออกแบบ ในเชิงวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมไว้เรียบร้อยแล้วแต่ยังขาดงบประมาณขอภาพต่อไปเลยครับ ยังขาดงบประมาณในการดำเนินการครับท่านประธานครับนี่เป็นโครงสร้างวิศวกรรมที่ทำไว้จะสามารถเลี้ยวซ้ายออกไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนครพนมมุกดาหารได้โดยสะดวกออกทางลาวทางเวียดนามก็ได้ครับ ในปัจจุบันนี้ตรงนี้ไม่มีนะครับต้องตรงไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับมายูเทิร์นกลับมาแล้วเลี้ยวซ้ายไปที่หน้าบขสสามแล้วเลี้ยวขวากลับมาอีกทางตรงถึงจะไปได้นะครับสามโค้งด้วยกันซึ่งอันตรายมากและก็เป็นการสิ้นเปลืองเวลาของผู้ใช้งานท่านประธานครับถนนเส้นนี้ถ้าสร้างเสร็จนะครับนอกจากประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นจะได้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยพี่น้องชาวอีสานทั้งหมดก็จะได้ใช้ประโยชน์ด้วยครับจะสามารถลดระยะเวลาเดินทางและสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมากเลยครับนี่ฮะที่เป็นลูกศรนี่ฮะที่จะสร้างใหม่ ขอวิงวอนให้กระทรวงคมนาคมครับโดยเฉพาะกรมทางหลวงรีบจัดสรรงบประมาณมาดำเนินการโดยด่วนครับเพราะว่า ชาวขอนแก่นและพี่น้องชาวภาคอีสานรอถนนเส้นนี้อยู่ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ ต่อไปคุณ